ยันม่าร์ 35 แรงนะครับFC บอกว่าช่วยทำคลิป ขับเดินหน้าถอยหลังให้ดูหน่อยนะครับ ก็ จัดไปนะครับ คันนี้ก็มาด้วยราคา 95,000 บาทนะครับ มีด้านหน้ามีผานหลังนะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ลูกค้าก็อาจจะไม่ใหม่นะ อาจจะดูเก่าๆหน่อย <laughs> แต่ใช้งานได้ครับ ไม่ได้มีปัญหานะครับ เป็นรถที่ลูกค้าตีเทิร์นเข้ามานะครับ 95,000 บาทนะครับ เดี๋ยวจะลองสองเพลาให้ดูนะครับ ก็ โฟวิวทำงานไหมนะครับ ก็เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ เพลาเดียวก่อนเพลาเดียวก่อนแล้วค่อยสองเพลา ไปเลย อ้าวรถไม่ได้คาเกียร์เดี๋ยวนะคาเกียร์คันนี้ไว้ก่อนแรงมากเลย ดันรถคันนี้จนถอยเลย โอเค ลองเลย เลยใส่เกียร์ low ก็ได้ไอ้ เลย ปล่อยคลัตช์ปล่อยคลัตช์ อย่าดันเกินอย่าดันเกินดึงมาข้างหน้านิดนึง ดันมาข้างหน้านิดนึง ดันมานั่นแหละพอแล้วพอแล้ว <laughs> ช่างกับช่างใหม่ครับไม่เคยขับรถ <laughs> ใส่สองเพลาหน่อย ทำ ปล่อยคลัตช์ปล่อยคลัตช์ ตะกุยแล้วนะครับตะกุยเลยทำงานนะโฟวิวหน้าทำงานครับเดินหน้าถอยหลังหน่อยวิ่งยาวๆหน่อย ครับ <laughs> ก็ไม่ค่อยชอบถ่ายคลิปแบบว่าลองขับนะครับเพราะรถทุกคันมันขับได้อยู่แล้วนะครับ รถทุกคันมันขับได้อยู่แล้ว เกียร์ถอยเกียร์ถอยแต่เกียร์ถอยเนี่ยไม่ถอยมันจะถอยได้ไงรถนะ แปลกคนวะเห็นไหมไม่ชอบทำคลิปจริงๆอะมันทำคลิปแล้วมันก็ <laughs> บ่น ไอคนจะขับให้เราดูมันก็ใส่เกียร์ถูกมั่งไม่ถูกมั่งครับ บางทีมันก็ <laughs> ขี้เกียจทำคลิปแบบว่าขับให้ดูนะครับเราก็ต้องมาบอกว่านะครับเดินหน้าถอยหลังใส่เกียร์เดินหน้าถอยหลัง <laughs> เกียร์เร็วๆหน่อย <laughs> เดี๋ยวก็จะบอกว่าเสี่ยอ้วนปากร้ายอีกชอบด่าคนนั้นด่าคนนี้ขับเกียร์เร็วหน่อยเดินหน้าถอยหลังเร็วๆหน่อย เร็วๆหน่อยใส่เกียร์เร็วหน่อยถอยเร็วๆยกหางขึ้นสูงๆหน่อย หางก็ยกขึ้นสูงๆเดี๋ยวหางก็ยกไปถอย ถอยไปไหนแล้วเมื่อกี้ใส่เกียร์ไหนอีกแล้ว <laughs> หัวจะปวดเลย <laughs> เกียร์ไม่ใส่ เอาเข้าสู่โหมดปกติแล้วขี่อ้อมไกลๆนะอ้อมไปไกลๆอ้อมมา ใช้ได้ปกตินะครับ มันจะวุ่นวายหน่อยนะครับ เวลาทำคลิปแบบว่าลองขับให้ดู <laughs> เป็นหัวจะปวดเลยอ่ะ 95,000 บาทนะ ใช้ได้นะ ขับได้ 100% นะครับ ขนาดช่างมาใหม่ก็ยังขับได้นะ <laughs> เกียร์ใส่ถูกมั่งไม่ถูกมั่งนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าบางทีเขาไม่ค่อยได้ขับยันม่านะครับเกียร์เขาอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับ ว่าต้องเข้าตรงไหนเดินหน้าตรงไหนถอยหลังตรงไหนนะครับ พอแล้วพอแล้วจอดได้เลย โอเค วางหางวางหาง ยกให้ดูหน่อย ยกให้ดูอีกรอบหน่อย นี่นะขึ้นดีลงดีนะดับเครื่องไม่ต้องวางโอเค ดับเครื่องไม่ต้องวางดับเลย โอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ ใครสนใจก็เข้ามาอุดหนุนได้นะครับทำคลิปให้ดูแล้วนะครับ ขับได้ 100% นะ เครื่องไม่ไอ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ 95,000 บาทนะครับ ทำคลิปขับเนี่ยปวดหัว <laughs> แล้วมีคันไหนอีกนะครับ ก็มีคันอื่นด้วยเยอะแยะนะครับ อยากได้คันไหนก็โทรมานะครับ รถคีบอ้อย 350,000 บาทนะครับ ลูกค้าจะซื้อเงินสดซื้อเงินผ่อนนะครับ เข้ามาเลือกเอา 36 แรงราคา 200,000 ต้นๆ แล้วก็มีนะ 220,000 บาทได้ตัว SP ด้วยนะครับ 220,000 บาทได้ SP ด้วย เดี๋ยวพาเดินดูนะครับ บางทีลูกค้าบอกว่าคันนู้นมันก็จะเก่าตามอายุนะครับ เอาใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็เป็น 36 แรง SP นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับเราเก็บงานให้แล้วนะครับ ใช้ได้เลยนะ ราคาก็อยู่ที่ 220,000 บาทนะครับ 36 แรง SP 220,000 บาทนะครับหรือจะเอาสวยๆขึ้นมาอีกก็เป็น SP เหมือนกันครับ ก็ 260,000 บาทนะครับอยากได้คันไหนก็เข้ามาเลือกเอาได้เลยนะครับ 094 706 4430 นะครับทางนู้นก็มีเยอะนะครับ ซื้อเงินสดนะครับ ขอราคาพิเศษนะครับเดี๋ยวลดให้นะครับ หรือว่าอยากได้ยังไงก็ถามเข้ามานะครับเป็นทั้ง 40 แรงทั้ง 50 แรงเราก็มีนะครับ ถึงไหนแล้ว <laughs> ตลกเมื่อกี้ทำคลิปบางคนดูคลิปบอกโอ้ยเสี่ยอ้วนทำไมปากร้ายจังเงี้ย <laughs> ไม่นะครับบางที ก็เห็นเขาไม่เข้าเกียร์นะครับมันไม่ถอย <laughs> ใส่เกียร์ถูกใส่เกียร์ผิดนะครับก็เกียร์มันจะเป็นเกียร์แบบว่า1 2 3 4มันจะดันดันดันไปเรื่อยๆนะครับมันจะไม่มีช่องนะครับถ้าเป็นยันม่านะครับดันไปจากเกียร์1ดันไปใส่เกียร์2เกียร์3เกียร์4อย่างเงี้ยครับ แล้วก็เขาไม่ดันนะครับมันก็เลยไม่เข้า <laughs> สนใจคันไหนก็เข้ามาดูนะครับ ยันม่า35 แรง 95,000 บาทส่งให้ฟรีนะส่งไกลประมาณ300 กิโลครับส่งให้ฟรีครับถ้าไกลมากๆก็มีค่าขนส่งเพิ่มเติมนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับจบคลิปแค่นี้นะครับขอบคุณ FC ที่ดูคลิปนะครับขอบคุณลูกค้านะครับ รวยๆเฮงๆครับเช่นเคยนะครับขอบคุณครับ